โอเคครับ ก็กลับมาพบกับอุบะอุบะบะนะครับ ที่เดียวที่เดิมที่เซิร์ฟสามร้อยสี่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแล้วกันนะ เพราะว่าเพิ่งวันนี้เลยล่าสุดพลังผมนะ ได้ถึง เจ็ดสิบ ล้านแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านเจ็ดหมื่น ก็เป็นครั้งแรกนะที่เอ่อ ถึง เจ็ดสิบ ล้านนะครับ เออ นะ ทีมก็จะประกอบไปด้วยนะครับ มีด้วงอาชูราคาบุโตะ โบลอส จักรพรรดิเด็ก เมทัลแบท เกลกันชุบ เกลวิน วันนี้ขอมารีวิวแล้วกันนะครับ แต่ละตัวแล้วกันนะ ว่า เจ็ดสิบ ล้านของผมเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้าง ซึ่งเนี่ยผมเอาโซนิกออกไปแล้วนะ ตอนเนี้ยคือไม่ได้เล่นความเร็วนะครับ ส่วนคอก็จะเป็นคอเกลิวเลเวลสี่นะ ก็เปิดได้จากกิจกรรมเดี๋ยวเราไปดูตัวกันดีกว่านะ สำหรับตัวของผมนะครับ คือไม่ได้มารีวิวนานมาก ก็ทุกๆสิบล้านแหละคงจะมาทุกๆสิบล้านนะครับ เออ แล้วก็ช่วงนี้ผมจะค่อนข้างหายไปจากการทำคลิปนะ เพราะว่าไม่ว่างจริงๆนะครับ คือไม่ว่างจริง แล้วก็มีงานประจำที่เราต้องทำ แล้วช่วงนี้ก็งานยุ่งมากนะ อืม แล้วก็เน้นงานประจำก่อนนะครับ เพราะว่า YouTube เราไม่ได้กะทำเอารายได้อยู่แล้ว เป็นงานอดิเรกนะครับ เดี๋ยวตัวแรก อ่า ดูตัวไหนกันก่อนดีกว่า เอาเป็นด้วงแล้วกันนะครับ ด้วงนี้คือจะพลังเยอะที่สุดก็ตอนนี้พลังอยู่ที่ สิบห้าล้านแปด แสนนะ นะครับ ชุด ชุด อ่ะ อันนี้ก็ เต็มอยู่แล้วนะครับ หกดาว อันนี้ได้สามดาวเฉยๆนะครับ สามดาวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาวุธสามดาว เออ ไม่ได้เป็นสี่ดาวนะครับ ชุดก็จะเป็นใส่ไซบอกนะครับ ที่เป็นเลือดเลือดเปอร์เซ็นต์หมดก็จะเป็นเซตนั่นแหละ เป็น เป็นชุดแดงแรกๆที่ผมได้นะ แล้วก็ชุดมันมีครบพอดีก็เลยใส่เป็นไซบอกนะครับ อันนี้ชอบมากเลย มีลด damage ลานประลอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เลยต้องตีให้เป็นสามดาวม่วงนะครับ ให้เป็นแบบ ให้มันได้ใช้เอฟเฟกต์นี้อ่ะ เออ น่าจะดี แล้วก็มันตรงกับด้วงดีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเลือดทั้งหมด เลือดตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบแปดล้านสี่แสนนะครับ ประมาณนี้ การ์ด buff ก็เป็น เอช พี โบนัส เอช พี จริงๆอยากได้ เอช พี เอ่อ โบนัส เอช พี เปอร์เซ็นต์ สามแถวอะ แต่มันหาไม่ได้ แต่ได้แบบนี้ก็โอเคละ ก็ปล่อยไปนะครับ อันนี้ก็เป็น สาม เอช พี กับต้านทานอันนึง ก็เป็น สาม เอช พี กับเพิ่ม damage โบนัส แล้วก็เพิ่มต้านทาน อันนี้คือผมชอบมากเลยนะ เนี่ยสวยมาก ตอนแรกคือจะหา damage โบนัส สามแถว แต่ว่ามันได้ เอช พี มา สามแถวกับอันนี้ก็โอเค สวยเหมือนกันนะครับ ได้อยู่ อ่ะ ด้วงก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ พวกแผ่นพวกอะไรนี้ ไม่ต้องหรอกเนาะ ก็ปกติอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เอาเป็นชุดละกันนะ เอ่ อตัวที่สองก็เป็นโบรอสนะครับโบรอสพลังสิบสองล้าน สิบสองล้านสองแสนนะครับชุดที่ใส่ก็จะเป็นชุดนินจา เออจริงๆไม่ได้ตั้งใจใส่หรอกแต่ว่ามันเปิดไอ้สุ่มสุ่มอะไรนะสุ่มแบบร่างชุดแดงอะแล้วมันได้แต่ชุดนินจานินจานินจาจริงๆผมว่ามันเกลือนะแต่ว่าเกลือไปเกลือมาเนี่ยจนจะได้ครบเซตอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นโจมตีแนวตั้งเพิ่ม damage อ่ะอันนี้ก็เหมาะกับโบลอสนะแล้วทุกชิ้นก็จะเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดเลยคือให้มันมีความไวหน่อยจริงๆก็ไม่รู้จะเอาความไวใส่กับอะไรอ่ะเออแต่ก็เลยใส่ตัวนี้ไปละกันเพราะมันเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ครบเซตน่ะนะครับเออทั้งหมดก็เลยอ่ะไหนๆก็อ้าวเกิดอะไรขึ้น เออก็ไวด้วยไป มันจะได้แบบออกออกเร็วๆไม่รู้ดีหรือไม่ดีแต่อนาคตถ้าเกิดเอาตัวนี้ออกก็ยังเอาเซตนี้ไปใส่ให้ตัวอื่นได้นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ล้านแปดนะ เอ่ออะไรนะ การ์ด buff ก็เป็นโบนัสต่อสู้สอง speed หนึ่งโจมตีหนึ่งอันนี้ก็จริงๆอยากได้โบนัสสามนะแต่ว่าต่อสู้สามแต่มันไม่ได้อะเออได้แค่นี้ก็โอเคละขี้เกียจรีละอันนี้คีสองโจมสองนะครับอันนี้ก็เป็นปกติอัตรา damage อันนี้ผมว่าเดี๋ยวผมอาจจะ ตอนแรกก็จะรีอีกแต่ว่าก็ยังชั่งใจอยู่ถ้าเกิดแบบ ตังเหลือๆก็ค่อยมารีอีกนะครับมันก็ได้โจมตีก็โอเคอยู่นะ โอเคโบลอสต่อไปก็เป็นกระบองเหล็กอยู่ที่พลังสิบเอ็ดล้านนะครับ ทุกตัวเป็น passive สองหมดนะครับผมเป็น passive สองทุกตัวชุดก็จะเป็นชุดป่าเถื่อนครึ่งหนึ่งแล้วก็ชุดจักรกลครึ่งหนึ่งนะครับเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดแต่ว่าชิ้นเนี้ยไม่มีเลยอ่ะ คือชิ้นนี้ไม่มีโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์เลยเซตอื่นที่จะเอามาแปลงเป็นจักรกลก็ไม่มีนะครับก็เลยแบบอ่ะใส่อันนี้ไปก่อนละกันค่อยๆหาไปนะจนกว่าจะได้ชิ้นดีๆพลังโจมตีอยู่ที่เท่าไหร่ ล้านหกนะครับอ่ะอันนี้มี option ด้วยเป็นเพิ่มโจมตี damage เดี่ยวนะครับก็ถ้าเกิดได้ทำมีดาวม่วงเหลือมาทำอันนี้ขึ้นสามดาวก็ ก็คงจะดีนะครับแต่ว่าเพิ่มไปก็ สามเปอร์เซ็นต์ เองอะเออนะแต่ใช้ดาวม่วงใช้ดาวม่วงตั้งเยอะเนี่ยก็ไม่รู้จะขึ้นดีไหมแล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบนัสต่อสู้กี่แถวละสามแล้วก็โจมตีหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นโจมสองขีสามนะครับอันนี้ก็เป็นโจมสองอัตรา damage สองแล้วก็เพิ่ม critical อะไรนะ เออนั่นแหละ buff เนี่ยแหละนะครับต่อไป จักรพรรดิเด็กสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนนะครับ ชุดก็จะเป็นเซตมือปืนหมดเลยนะครับเซตมือปืนผมไม่มีตัวนี้ที่เป็นโจมตีคิแต่ว่าเด็กมันมี buff คิให้ตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมผมก็เลยใส่เร็วไปมันไม่หาไม่ได้อะนะครับ อันอื่นก็เป็น damage คิอะไรเป็นเซตปกตินะครับเด็กนี้ ไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวคงคงน่าจะได้เอาออกทีมแล้วแหละนะแต่ชุดก็มีประมาณนี้อยู่นะครับ แล้วก็เอ่อ อะไรนะแผ่น buff เป็นโบนัสต่อสู้สามแถวโจมตีหนึ่งนะครับอันนี้โจมสองคีสอง อืมอันนี้ก็เป็นอัตรา damage สองโจมตีหนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่เต็มด้วยนะเนี่ยเออเดี๋ยวต้องไปมีเวลาว่างต้องไปหาทำให้เต็มนะครับเป็นการรีวิวแบบรวดด้วยความรวดเร็วนะพลังโจมตีอยู่ที่ล้านสามนะครับ ต่อไปก็เป็นเกลวินอันนี้จะเป็นตัวท้ายๆละนะ ไหนนะอาการ์ดนี่นะครับ ก็จะเป็นใส่เซตอัศวินทั้งหมดนะครับ เป็น สอง อันนี้ก็ถ้าได้โจมโจมตีเปอร์เซ็นต์น่าจะดีนะ แต่มันไม่มีครับ อันนี้เป็น critical แล้วก็ damage คือผมอยากใส่ให้มันครบเซตอะมันจะได้ดูเท่อะคือจริงๆใส่คละก็มีหรอกแต่ว่าใส่ครบเซตก็ดูเท่ดีนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ล้านเดียวนะครับ เน้นเอา stun มากกว่าไม่ได้แบบอะไรมากมายนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นต่อสู้สอง speed หนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยคีสามโจมตีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอัตรา damage สองโจมตีหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะหนึ่ง สอง สามอ้าวเกลิวเกลิวกันชุบ เกลิวกันชุบอยู่ที่เท่าไหร่สิบล้านนะครับ อ่ะสิบล้าน ผมยังไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่เลยเกลิวกันชุบ แผ่น buff ก่อนแผ่น buff ก็จะเป็น speed สามโจมตีสองนะครับ ผมเล่นอันนี้เพราะว่าคือตอนนี้ถอดโซนิกออกแล้วก็คิงเนี่ยเพิ่งสี่ดาวยังเล่นไม่ได้นะครับผู้สู้ความเร็วโซนิกไม่ได้ก็เลยไม่ได้เล่นไปเลย เล่นเป็นทีมช้าไปเลยผมก็เอาของเร็วมาใส่ตัวนี้อยู่ก็เลยเป็น speed สามนะครับ อันนี้ก็เป็นโจมตีสองคีสามเออคีสามนะ อันนี้ก็เป็นอัตรา damage สองโจมตีสองตอนแรกก็จะรีอีกแต่ก็เอาแค่นี้แหละพอแล้วนะครับ ชุดตอนนี้ก็เป็นพลังไฟนะ เป็นพลังไฟสามกับแฟดหนึ่งคือจริงๆชุดเนี่ยเป็นชุดที่ใส่ให้ตัวโซนิกนะครับ แต่ว่าพอเอาโซนิกออกจากทีมก็เลยเอามาใส่ให้เกลิวแล้วกันนะครับ มันจะได้แบบอะไรนะ มันจะได้แบบ ulti buff แดงก่อน จะได้แบบทีมเราจะได้ตีแรงๆนะ อันนี้ก็เป็นเนี่ยผมได้ชิ้นนี้ด้วยนะ ผมมีแบบดูดเลือดไม่เท่าไหร่ แต่ว่าคัดลอกเอฟเฟกต์ด้วยเออ ดวงดีจัดนะครับ เพิ่งได้วันนี้เลยมั้ง เมื่อโจมตีเป้าหมาย ที่ติดเอฟเฟกต์ debuff จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะคัดลอกให้กับศัตรูแถวแนวตั้งเดียวกันก็คือชุดเดรส คือมีแขนที่มีเอฟเฟกต์ชุดเดรส แต่กว่าจะใช้ได้ก็คือต้องสี่ดาวม่วง คือใช้ดาวม่วงโคตรเยอะนะครับ ไม่รู้จะได้ได้ใช้ตอนไหนนะ แล้วก็ชุดนี้สุดท้ายแล้วก็คงต้องใส่ให้คิง คิงก็ไม่รู้จะเหลือตอนนั้นจะเหลือเล่น debuff อะไรกันบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ก็มีเพื่อความหล่อเท่ก็พอแล้วนะ จริงๆเนี่ยผมมีของเนี่ยครับ ผมมีของที่จะเอาขึ้น ถ้าเกิดผมเลือกมาเป็นแบบพลังไฟอะเอาขึ้นได้อยู่นะ คือผมเอาขึ้นพลังไฟให้ครบสี่ชิ้นได้อยู่ตอนเนี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยมันเป็นป้องกันไง ผมมีแค่ชิ้นเดียวแล้วเซตอื่นที่เป็นโจมตีความเร็วก็ไม่มี เลือดความเร็วก็ไม่มีเลยที่จะเอามาขึ้นของแดงแทนชิ้นนี้ได้ ผมก็เลยยังไม่ได้ขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้โซนิกก็ไม่ได้เล่น คิงก็ยังไม่ได้ห้าดาวก็ยังไม่ได้เล่น ก็เลยยังไม่ขึ้น รอไว้แบบให้ได้อดใจรอก่อน ให้ได้ของดีๆแบบ เอ่อ โจมตีความเร็ว เลือดความเร็วสักเซตหนึ่งอะที่อยู่ในพลังไฟอะเอามาขึ้นตรงเนี้ยก็เออเดี๋ยวค่อยขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดสุดสุดท้ายแล้วคิงห้าดาวแล้วมันต้องเล่นความเร็วแล้วขึ้นไม่ได้จริงๆก็เอาชิ้นเนี้ยขึ้น เชื่อเหอะว่าถ้าเกิดผมทำป้องกันขึ้นแดงนะ โจมตีความเร็วมามาเต็มอ่ะ มันจะชอบแกล้งเราแบบนี้นะครับ เออนะ รีวิวอะไรอีกดี มีอะไรให้รีวิวบ้าง พอเกริวก็เลเวลสี่ไปแล้วไม่มีอะไรให้รีวิวนะครับ อ๋อ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งพอดีตอนนี้มันมีไอ้นี่อยู่ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเป็นเทคนิคละกันที่ผมใช้เผื่อบางคนแบบ เขาเรียกอยากจะได้คิงนะ อยากจะได้คิง ก็ มันต้องเติมเอาใช่ไหม คือหลักๆแล้วมันต้องเติมเอา ยิ่งถ้าเกิดจะเอา part สองนี้ยิ่งต้องเติมเพราะว่าตั๋วแจกฟรีมันอาจจะไม่แบบเพียงพอใช่ไหมครับ วิธีที่ผมใช้นะเผื่อใครจะเอาแบบเทคนิคผมไปใช้แล้วอยากได้คิง คือผมนะไปซื้อแพ็ค ไปซื้อแพ็ค ที่ อันนี้ไม่ได้แบบโปรโมงโปรโมทอะไรนะ แต่ผมว่าแพ็คมันก็คุ้มดีอะ แพ็คแบงค์คูณสองนะครับที่ Richman Richman Shop เออ ก็ทักไลน์เข้าไปนะครับ แล้วก็ขอดูแพ็คแบงค์นะ มันไม่ใช่แพ็คคูปองสีส้มนะครับ เออ ไม่ไม่ไม่ใช่แพ็คคูปองสีส้มอันนี้นะ จะเป็นแพ็คที่ซื้อแบงค์ แต่ว่าถ้าเกิด ไม่ ถ้าเกิดใครที่ ไม่ได้เคยซื้อแบงค์กับเขา มันก็จะสามารถคูณสองได้ คือมันไม่เกี่ยวกับแบงค์ในเกมอันนี้นะครับ แบงค์ในเกมแม้อย่างของผมเนี่ยซื้อคูณสองไปหมดแล้ว ตัวแบงค์แพ็คแบงค์อันนั้นก็คือจะแยก แต่ว่าเราอ่ะสามารถให้เขาเช็คก่อนก็ได้นะครับ ว่าแพ็คเออเราเคยเติมคูณสองแพ็คนั้นไปหรือยังเขาเติมได้ไหมนะ ผมซื้อแพ็ค เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ สองพันหนึ่งร้อย แบงค์คูณสองนะครับ คูณสองเป็น สี่พันสองร้อย แบงค์นะครับ สี่พันสองร้อย แบงค์ ตัว เอ่อ ตั๋วอันเนี้ยมัน ยี่สิบหก แบงค์ ยี่สิบหก ใช้ ยี่สิบหก แบงค์ใช่ไหม สี่พัน เครื่องคิดเลขอยู่ไหน สี่พัน ผมกดเครื่องคิดเลขในโทรศัพท์ก่อน ลองหาร ลองหารดูนะ ถ้าเกิดเติม เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แพ็คนี้นะครับ สี่พันสองร้อย แบงค์ หาร ยี่สิบหก จะได้ ถ้าเกิดเอาแบงค์ทั้งหมด สี่พันสองร้อย มาซื้อไอตัวรางวัลนำโชคเนี่ย จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด อ่ะตีกลมๆว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่ง การในการสุ่มไอตั๋วคิง เอ้ย ไอวงล้อคิงเนี่ย ใช้ชั้นหนึ่งใช้หนึ่งร้อย นะครับ ชั้นหนึ่งใช้หนึ่งร้อยตั๋ว ชั้นที่สองใช้หกสิบตั๋ว นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณซื้อแพ็คไอเดี๋ยวผมจะหารูปขึ้นให้ดูนะครับ ไอแพ็คไอเก้าห้าเก้าเก้า สี่พันสองร้อยแบงค์เนี่ย คุณจะได้ไปเลยแน่นอนการันตีคิงพาสซีฟสองในราคา เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่เกินนะครับ จริงๆผมซื้อมาตอนนั้นอ่ะ มันได้ สี่พันสองร้อย แบงค์ใช่ป่ะ แล้ว แล้วไอ้ ไอ้ตู้เนี่ย ไอ้กิจกรรมเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องเหมาตู้แบบทั้งหมดนะครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเผอิญ เอ่อ เปิดได้ของแรก็คือได้ลูกแก้วคิง ได้ลูกแก้วฮีโร่ แล้วก็ได้ไอ้คิงร่างแรก ไอ้ เอส เอส อาร์ เฉยๆเนี่ย ก่อน ถ้าเกิดเราได้เปิดครบทั้งหมดปุ๊บ ของในตู้เหลือเท่าไหร่มันจะเหมาให้หมดเลยทันที สมมุติว่า หนึ่งร้อย มันเปิดทั้งหมดได้ หนึ่งร้อย ครั้งจะเหมาตู้ใช่ไหม สมมุติอย่างของผมอ่ะ เปิดไปทั้งหมดประมาณ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะประมาณ เก้าสิบ ครั้ง เก้าสิบ ครั้งเนี่ย คือได้พวกลูกแก้วคิง ได้ ได้เก้าสิบตั๋วนะ ได้ลูกแก้วคิง ได้ฮีโร่ เอ้ย ได้เม็ดฮีโร่ ได้ คิงร่างแรก ไปแล้ว ผมก็มันก็เหมาตู้ให้เลย ก็จบเลย ขึ้นชั้นสองเลย เท่ากับว่าเราไม่ต้อง ไม่ต้องเหมาทั้งร้อย เปิดแค่เก้าสิบก็เหมาตู้ชั้นแรกไปแล้ว เพราะชั้นสองเนี่ย มันจะต้องสุ่มเหมาตู้อ่ะ หกสิบครั้ง เอ้ย หกสิบตั๋วใช่ไหมครับ ผมเปิดไปห้าสิบตั๋วก็เหมาแล้ว ปรากฏว่าทั้งหมดอะที่จำเป็นต้องใช้หนึ่งร้อยหกสิบอะ ผมใช้ไปแค่หนึ่งร้อยสี่สิบโดยประมาณนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบตั๋ว นั่นหมายความว่าแบงค์ที่เราซื้อมา สี่พันสองร้อย ที่ตอนแรกอะ มันจะได้หนึ่งร้อยหก ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตั๋วพอดีใช่ไหม ก็ไม่ต้องสุ่มอีกยี่สิบตั๋วสำหรับของผมนะ แต่ถ้าเกิดใครดวงดีกว่านี้เปิดได้เร็วกว่านี้ ก็ได้แบงค์เหลือใช้เยอะกว่านี้ แต่ถ้าเกิดใครดวงไม่ดี ก็ แบบต้องใช้แบงค์ทั้งหมดใช้แบบเหมาตู้อะไรอย่างเงี้ย ก็การันตีที่ passive สองในราคาเท่านี้นะครับ เออ เผื่อแบบใครบางคน เพราะว่าผมเห็นในในกลุ่มอ่ะ หลายคนบอกว่า เฮ้ย พี่อยากได้คิงแบบ passive สองเนี่ย บางคนก็บอกว่าแบบ เฮ้ย passive แรกก็อาจจะต้องใช้เงินเป็นหมื่นแล้ว หรือ passive สองต้องอาจจะใช้หมื่นสาม หมื่นห้า ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้แพ็คเนี่ย อย่างที่ผมใช้อ่ะนะ ก็ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ได้ passive สองเลย อืม เก้าพันหกร้อย อ่ะ เก้าพันหกร้อย ได้ passive สองเลย แล้วก็ที่สำคัญคือความคุ้มของมันคือ โอ้ยผมไม่มีของแบบ มันไม่มีกดรางวัลดูได้ไหม คือได้ตั๋วอันเนี้ยครับ ได้ดาว ได้การ์ดดาวเพียบ ได้ตั๋วอันนี้มาประมาณ สี่สิบ ตั๋วการ์ดดาว ตั๋วอันนี้มาอีกประมาณ สี่สิบ มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ตั๋วเนี่ย ตั๋วม่วงเนี่ยอีกประมาณ สี่สิบ แล้วก็ได้ของ ไอ ไอแบบล่างเนี่ย แบบล่างสีแดงได้อีกประมาณเกือบ สี่สิบ ชิ้นมั้ง สามสิบสี่สิบ ชิ้นเนี่ยแหละจำไม่ผิด คือขึ้นของแดงได้อีกสองชิ้นน่ะ คือผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะ แล้วเหลือแบงค์ใช้อีกตั้งหลายร้อยแบงค์ตอนนั้นน่ะ ที่ผมสุ่มไปก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้ม ผมก็แนะนำละกันนะครับ เผื่อ เผื่อแบบอยากใช้วิธีผม แต่ถ้าเกิดใครแบบไปเติมแพ็คนั้นไปแล้วคูณสองไปแล้วก็ แล้วแต่นะครับ ลอง ลองดูนะ เป็นอีกวิธีหนึ่งละกันนะครับ ที่มารีวิวก็มีอะไรให้รีวิวอีกเนี่ย ไม่มีแล้วหรอมั้ง ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็มารีวิวตัว ถือว่าเป็นขึ้น เจ็ดสิบ ล้านครั้งแรกของผม มีตัวอะไรที่ยังไม่ได้รีวิวอีก อ๋อ คิงผมเนี่ย มันอีกสักพักเลยกว่าจะเล่นได้ เพราะว่าเหลือเศษก็หมดแล้ว เหลืออีกตั้งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดสิบแปด ใช่ไหม เออ ลบไปอีกสอง ก็เหลืออีกแปดสิบหกเศษอะ ต้องห้าดาวถึงจะสู้ไหวนะครับ สู้ สู้ ความเร็วของ อะไรนะ โซนิกไหวนะครับ เพราะว่าสี่ดาวมันยังไม่บัฟให้ตัวเอง ไม่ได้เก็บเศษไว้เลยนะ อืม อีกสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะได้เล่น มีอะไรอีกมั้งไม่มีแล้วแหละ ไม่มีแล้วแหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย แล้วถ้าเกิดผมมีโอกาสมีเวลานะ ก็จะเข้ามาแบบทำคงทำคลิปบ้างนะครับ แล้วแต่ความว่างแล้วแต่ความสะดวกยังไงช่องนี้ก็ทำตามอารมณ์อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเท่านี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอ
Taste of your own medicine.
Hey girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.